สวัสดีครับทุกคน คลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ผมอะแอบแม่ไปบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดนครราชสีมา แต่ตอนนี้แม่รู้แล้วนะ เพราะว่าบอกแม่ว่าผมไปถ่ายงานครับคุณแม่ แต่ก็ถ่ายจริงๆแหละ เดี๋ยวไม่เชื่ออย่าดูคลิปนี้ได้เลย คือจุดประสงค์ของคลิปนี้นะ อยากจะบอกว่าคือผมอะจะเคลียร์เครื่องโทรศัพท์ของตัวเอง เพราะว่าเนื้อที่มันเต็มแบบแน่นมากเลย ก็เลยเออย้อนมาดู แล้วก็ไปเจอเออคลิปนี้เราถ่ายตั้งแต่สมัยตอนเราปีหนึ่งใหม่ๆเลยอะอาจจะแก่งอาจจะแบบแก่นๆซนๆหน่อยนะ ก็ขอประทานอภัยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่อะคือผมหรือเอิร์ธ ตอนปีสามเทอมสองแล้วทุกคนโอ้โหผ่านมาตั้ง สองสาม ปีไม่ได้ตัดสักที ตอนนี้มีโอกาสแล้วก็เลยตัดเลยแล้วกัน ก็เอาไว้เป็นความทรงจำเนาะเวลาเหงาๆคิดถึงเพื่อนก็เออมานั่งดูคลิปนี้ได้ ซึ่งภายในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเล่าเป็นตอนๆแล้วกันแบบเรียงไปเลยว่าวันนี้ทำอะไรวันนู้นทำอะไรแล้ววันนั้นทำอะไรบ้าง ก็ขอฝากคลิปนี้ครับจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไร หนีแม่ไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดละกันเออ เรามาแนะนำรายชื่อผู้ที่เดินทางไปกับเราในครั้งนี้นี่ครับคนแรกเพื่อนผมชื่อว่าปกป้อง อ้าวอ้าวอย่าขำอย่าขำหัวหน้าสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาเลยนะครับคนคนนี้ เขาเป็นตากล้องที่จะมาถ่ายงานที่เรากำลังจะไปเนี่ยแหละ และนี่ก็อีกคนแพรรี่เลขาของสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาเป็นเจ้าของบ้านที่ผมกำลังจะไปเนี่ยแหละครับทุกคน
อยากกลับกรุงเทพแล้วอ่ะ
เรานั่งรถเดินทางตั้งแต่ เที่ยงจนถึงตอนกลางคืนเลยนะทุกคนพอเราถึงที่ลงจากรถบัสเนี่ยก็มีครูของแพรรี่ชื่อว่าครูออเนี่ยครูคนนี้น่ารักมากเวลาเรามีงานเนี่ยเราปรึกษาเขาขอความร่วมมือทั้งๆที่ผมเนี่ยไม่เคยเรียนกับครูเขาเลยนะครับครูเขาเนี่ยก็คอยช่วยเหลือกลุ่มผมเนี่ยเป็นอย่างดี
นี่
เอาละครับตอนนี้นะก็อยู่ที่บ้านงานนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะมาถ่ายงานกันนะครับ
อ่ะ อืม
ก็อันนี้เป็นบ้านเพื่อนนะครับ
ในบ้านบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนที่เรียนมหาลัยเดียวกันเนี่ย
อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่ไหนนะ
ที่โคราช
อยู่ที่โคราชนะครับอำเภอหนองกราดนะครับ
เออ
อันนี้ก็เป็นแพรรี่เดินนำเข้างานแล้วครับผม
เออ
นี่คือบ้านของกิ่งเพื่อนของแพรรี่และเพื่อนที่มหาลัยเดียวกันกับผมครับนี่ก็คืออาหารมื้อดึกสำหรับเรา มาแล้ว และนี่ก็คือนะครับ เย็นวันแรกเอ้ยไม่ใช่ก่อนนอนวันแรกนะครับทุกคน ซึ่งในห้องนอนของเรานั้นก็มีเพื่อนแพรผมแล้วก็
ปกป้องครับ
ผมก็นะครับผมซึ่งเมื่อเช้านี้ลืมเล่าไปคือเราโดนแม่ค้า หลอกตุ๋ยอันเนี้ย <laughs> อันเนี้ยมันเท่าไหร่วะดูใน Shopee ร้อยเจ็ดสิบกว่าแต่ผมอะ ไปซื้อต้องสามร้อยเจ็ดสิบกว่าทุกคนอืมนั่นแหละ แล้วในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อก็เดี๋ยวไปดูกัน มัน <laughs> เออมันก็จะเขินกล้องหน่อยๆครับคือไม่ค่อยได้พูดหน้ากล้องมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับรวมถึงตอนนี้ด้วยนะ ลืมไปทุกคนและนี่ก็คือตอนกลางคืนแล้วนะหลังจากที่เราดูคลิปคลิปไตเติ้ลที่ผมเล่ามานี่ก็คือคืนแรกแล้วผมก็กำลังจะไปบรรทมนอนกับเพื่อนๆแล้ว
บรรทมด้วย
ซึ่งก่อนก่อนก่อนที่จะนอนเนี่ยผมได้ไปกินข้าว ที่บ้านเพื่อนมาบ้านเพื่อนของ เพื่อน
ต่อต่อ โอ้ยอีเพอเจอ
อ่ะอ่ะและนี่ก็คือเพื่อนที่เหงาแล้วก็มาคุยกับพวกผมนะครับไหนแนะนำตัวหน่อยดิเพื่อน โปรโมทโปรโมทตอนนี้สถานะ อ๋อโสดด้วยนะครับทุกคน ถ้า ใครสนใจเพื่อนผมก็อย่าลืมทักเฟซมานะครับเฟซเฟซขวัญ
เฉลิมเกียรติสถาปนา
เฉลิมเกียรติสถาปนาครับผม
สถาปนา
และสำหรับคืนนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย และในตอนนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วครับทุกท่าน สังเกตได้ว่า หัวฟูแล้วก็หน้าตางงเงียกันเลย ใช่ไหมเพื่อน <laughs> มันก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้ใช่ไหมเพื่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวไปเที่ยวกันแล้ว ไป และนี่ก็คือสภาพบรรยากาศ ข้างนอกแล้วก็หน้าบ้าน วิวดีมากเลยเพื่อน มีเพื่อนๆด้วยไง กำลังงงกันอยู่อ่ะดิ อืมเช้าอ่ะดิ
เพื่อน
อ่ะไหนขับ
ผมจะมารีวิวการขับรถนะครับ นี่ก็เป็น ครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้ขับมาสามปีนะครับ
อืม อันนี้ขับรถมีคาร์ดด้วย
สามปี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว
เพื่อนดู
ไปเดิน
กดลง
ทำไม
กดลง เออแล้วก็ค่อยๆจะปล่อยหมดปิดไปเลยฝั่งขวาปิดเลยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ย
ไป ปล่อยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยนี่เลย
ผู้หญิงสอนผู้ชายขับรถ
เอาจริงๆนะครับผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ที่มีคาร์ดไม่เป็นนะครับขับยากมาก
เฮ้ยเอาว่ะเอาไปดิไปดิไปดิ เย้
ก็เมื่อกี้หลังจากที่ผมขับไปนะครับ ผมก็ได้ขับไปสักพักเลยครับผมปรากฏว่าเฮ้ยรถไปไม่รู้รถดับเฉย
หลังจากนั้นเราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านกิ่งนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะมาถ่ายงานบวชของพี่ชายกิ่งนั่นเอง ใช่ครับ วันนี้เป็นวันแรก วันแรกเนี่ยเขาจะโกนผมนาค และวันที่สองเนี่ยก็จะเป็นวันแห่นาคครับผม และนี่ก็คือวิดีโอบางส่วนของงานที่เราได้ไปถ่ายมานะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
ถ่ายยังอ่ะ ยังเนี่ยถ่ายแล้ว สวัสดีครับผมเอิร์ธแบ็คโฮครับตอนนี้อยู่ที่งานบวชพี่พี่พี่ชายของกิ่งเออแล้วดูบรรยากาศครับ อือหืออยากมาดิอยากมาดิใช่ไหมเพื่อนแบงค์เพื่อนเพื่อนอาร์มอืมอยากมาดิเดี๋ยวนี่รถที่ผมซื้อมาสามร้อยกว่าล้านเนี่ยถ้าผมใส่แรงนะยางแตกยางแตกบอกแล้ว
ก็โม้ไปเรื่อยเลยชายคนนี้เนี่ย อย่าไปเชื่อมันนะครับทุกคน มันบ้า หลังจากที่เราเนี่ยได้ไปถ่ายงานในช่วงเช้าเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนกลางวันครูออนก็ได้พาพวกเราเนี่ยไปชมวัดบ้านไร่ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของที่นี่ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะว่าวัดนี้สวยมาก จริงๆแล้วเนี่ยผมมาที่นี่ถึงสองครั้งก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะรวบคลิปให้เป็นวันเดียวเลยเพื่อแบบอรรถรสในการรับชมเนาะ ก็เป็นการถ่ายวิวนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกันเลย
เฮ้ยปกป้องครับเคาะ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 นะครับ
อ๋อห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้โห
ไอ
เออ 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 อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่อืม เสียงเคาะเสียงเคาะคอยคอยรอบคอยรอบอืม
ในระหว่างที่ทุกๆคนเนี่ยกำลังชมวิว ผมก็ขอเล่าข้อมูลที่นี่สักเล็กน้อยละกัน วัดบ้านไร่ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง ในตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เดิมทีเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆ ที่มีมาตั้งแต่ พอศสองสี่สามหก ในช่วงรัชกาลที่ห้า โดยมีพระอาจารย์เชื่อม วีระโช เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ได้มีการก่อสร้างศาสนอาคารต่างๆขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เป็นเจ้าอาวาสวัด ได้มีการพัฒนาวัดมากที่สุด ด้วยมีผู้ศรัทธาจากทั่วประเทศได้ร่วมถวายวัตถุปัจจัยเป็นเงินมหาศาล
นี่อันนี้อีกมุมนึงอีกมุมนึง ขอขอดูหน่อยโอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ยร้อนจัดเลยร้อนจัด
ก็อย่างที่เห็นนะครับกลางวันแดดมันร้อน
ตอนนี้นะครับทุกท่านนะอืมเรามาอยู่ข้างบนแล้วอืม ลองนี่ กล้องแพนไปสวยมาก
จริงจังมาก
นี่นี่คนนี้หัวอ่อนด้านซ้ายด้านซ้าย
จริงจัง
แล้วก็เสื้อขาวด้านเสื้อขาวคนนี้เนี่ยคนนี้คนนี้
ชื่ออะไรชื่ออะไรเสื้อขาว
เพื่อนเพื่อนชื่ออะไรนะชื่อจิ๊บปะจิ๊บเออ
ชื่ออะไร ไม่จริงเปล่า
จริงอ่าคนนี้หัวอ่อน ในเราส่องดูดู ภาพมุมกว้างมุมสวยว้าวอย่างสวยอ่ะ และในตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านแพรครับและ นี่ก็คือวันที่สองแล้ว วันแรกเรา อยู่ในห้องนอนวันนี้เรามาดูสังเกตรอบบ้านมาก ซึ่งแบบจะบอกว่าที่นี่แบบ กว้างมากๆเลยครับเราไปดูชนิดไก่ดีกว่าปะ แต่ไม่รู้เขาเลี้ยงไงอ่ะ มีไข่หนึ่งใบมีไข่หนึ่งใบ มีไข่หนึ่งใบ อ่า นี่ไงไข่เห็นไหม น่ะไข่ใบนึงนี่ไก่สวยด้วย โอ้อยู่ข้างบนก็มี และนี่ก็คือส่วน ด้านข้างของบ้านแพรรี่นะ เฮ้ยมองเลย แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่คอกวัวนะครับทุกท่าน เฮ้ยมันจะกัด
เฮ้ยนี่วัวหลุดคอกว่ะ
นี่มันอยู่ที่คอกวัวครับแล้วตัวนี้ มันพยายามที่จะเล่นงานเราอยู่ทุกเมื่อนะครับเดี๋ยวขาทุกที่เลย ไปเถอะไป
มันก็ชอบมีดกับเราแล้ว
เออ
เอิร์ธหายใจสู้ดิ
ให้ใจแข็งกับผมไปเถอะเนาะ โอ้ออกลาดตระเวนแล้วครับตอนนี้เราจะไปกินข้าวนะครับผมไม่รู้ว่าไปไหนเดี๋ยวให้
เออไม่รู้ว่าแพรรี่จะพาไปร้านไหนนะครับผม
เดี๋ยวให้แพรรี่พานำครับตอนนี้เป็นเวลาโอ้บ่ายบ่ายบ่ายสามครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันว่าเรากินอะไร แพรรี่แพรรี่ได้เมนูแล้วเมนูอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเอ่อหมูต้มนะเป็นอ่าถ้าคนโคราช
เออ เออ
ถ้าเอาง่ายๆก็เหมือนหมูกระทะแหละแต่ว่าคือต้มให้แล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้สี่สิบบาท
เฮ้ย
เป็นราคานักเรียน
อืม
นักเรียนชอบมากินหลังเลิกเรียนไง
โอ้โห ถ้าอยู่ที่นี่ทุกวันนะ
ก็ก็คือทุกวันอ่ะ
เขาเรียกว่าไงบ้างนะอันเนี้ย
อันนี้นะไข่หง
เออ
ภาษาโคราช
อัน
เฮ้ย
เรียกว่า
ภาษาบ้านเราเรียกไข่หง ที่นี่เรียกไข่เหี้ย
อ่า
หลังจากที่เราได้ไปสำรวจบ้านแพรรี่เนี่ยเรียบร้อยแล้ว แพรรี่ก็พาเราเนี่ยสำรวจบริเวณรอบบ้านบ้าง ซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็ร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายมากครับ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มาก
สามจะสาม สามอันนี้จะสอง แต่แต่ว่าตัวเท่ากันเหมือนไก่
สุดยอด
แต่เนี่ยเขาเรียกว่าวัว วัววอแหวน ก็บอกก็เสียงร้องมันไง
บรรยากาศ
โอ้เนี่ยเขาก็เลยคนโคราชเขาก็เลยเรียก
สุดยอดครับทุกคน
ตัดฉากมาที่ตอนกลางคืนครับ วันนี้มีงานเลี้ยงที่บ้านเพื่อนกิ่ง เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะสนุกแค่ไหนไปกัน
รู้หรือเปล่า ตอนนี้ฉันไม่มีใครและเธอไปอยู่ไหน หรือฟ้าจะแกล้งลองใจเราดู ว่าจะมีความมั่นคงซื่อตรงเพียงใดฟ้าเลยสั่งคนที่ใจเคยตามหา มาเพื่อลองใจเราดู
และสำหรับคืนที่สองนะครับทุกท่าน เป็นไง เยอะมากเลยสำหรับวันนี้เหนื่อยมาก ไม่ว่าจะแพรรี่พาไปชมบัว ชมนก ชมไก่โคลงโคราชนะ แล้วก็งานเลี้ยงที่เพื่อนๆเราก็ต่างเมาแล้วก็ กำลังจะนอนกันนะครับ และทุกคนก็คงจะงงว่า ทำไมวันนี้ผมถึงมาถ่ายคลิปข้างล่างเพราะว่า ข้างบนนั้น มีเพื่อนๆแพรรี่นอนอยู่ข้างบนแล้วเดี๋ยวผมว่าไปนอนด้วย ซึ่งตอนนี้เขาก็น่าจะนอนกันหมดแล้วนะครับ นี่ปกป้องกำลังจะนอนแล้ว แล้วทิ้งผมอยู่คนเดียวนะทุกคน และผมก็ไม่อยากอยู่คนเดียว ผมไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้
มาพบกับวันที่สามครับ บอกเลยว่าวันเนี้ยสนุกสุดๆ เพราะว่าเป็นวันที่มีรถแห่ก็คือพานาคเข้าวัดนั่นเองครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยได้เจอรถแห่ เต็มๆกับตัว และเราเจอรถแห่ไม่ใช่คันเดียวนะครับ มีถึงสามคัน ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าแค่คันเดียวก็ดังแล้ว และถ้าเราเจอถึงสามคัน มันจะดังขนาดไหน รถแห่ที่ผมบอกว่ามีถึงสามคัน เนี่ยแหละคันที่หนึ่ง และ คันที่เราแห่อยู่ก็คือคันที่สอง คันที่สามก็จอดอยู่ ด้านซ้ายมือของเรานั่นเอง เมื่อมีรถแห่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ผมขอสักหน่อยแล้วกัน
คนขอโทษหิวมาก ตอนนี้ก็อันนี้ก็คืออาหารกลางวันครับ เอ่อตกเลยไข่
อาหารเช้าเพื่อนอาหารเช้าเพื่อน
อร่อยมาก เอออาหารเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเราไปกินหมูกระทะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหมูกระทะดีกว่าไปเลย
เฮ้ย
โอ้ย
มึงใครซอยหมูสวยแท้
เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยแม่มันซอยตอนเดียวอีดอก
นี่มื้อเย็นมื้อเย็น กินเลี้ยงกินเลี้ยง อร่อยไหมอร
โอ้หน้าแบบไม่มี่รีวิวเลย
อย แดดกินกันหมดแล้วแดดกินหมดเลย
อะไรไม่ไหวแล้วกูนะ
สวัสดีทุกคนสวัสดีแล้วอ่ะเออเจอกันตอนนี้เป็นคืนที่ สามหรือไม่ก็เรียกว่าคืนสุดท้ายแล้วนั่นเองก่อนที่พรุ่งนี้เราจะกลับบ้าน แล้วตอนกลับบ้านก็จะมีเพื่อนๆเราอีก อีกกี่คนอีกสามคนที่อยู่เอกสังคมเออเราเอกคอมพิวเตอร์ศึกษา ก็จะมีปกป้องก็แพรเหมือนเดิมแล้วทำไมวันนี้มัน เหลือแค่สามคนก็เพราะว่าเขาก็กลับบ้านหมดแล้วมาแค่งานบวชวันนี้ก็จะสรุปว่าตื่นเช้ามาปุ๊บเราก็ไปแห่แล้วก็ไปไม่ทันด้วยเออเราไปแค่แบบถ่ายคลิปเห็นเขาตอนแห่แล้ว แล้วก็ไปถึงโบสถ์ปุ๊บไปถึงโบสถ์ปุ๊บเราก็เดินวนรอบแต่ว่านาควันเนี้ยมีต้องสามคนเราก็เจอรถแห่สามคันเลย แล้วต่อมาปุ๊บเราก็ เราก็ แห่เสร็จปุ๊บไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ หน้าวัดข้างๆวัดแล้วก็ต่อไปก็อะไรวะไปไหนต่อวะ เออแล้วก็ไปวัดบ้านไร่รอบที่สองจะบอกว่ารอบเนี้ยสุดยอดมากเพราะว่ามี กิจกรรมฝาผนังเยอะมันก็อาจจะมีบางอันเพราะว่าเราถ่ายมาไม่หมดให้อยากรู้อยากไปดูมั่งเออเดี๋ยวถ่ายหมดปุ๊บไม่ไม่ไปดูแล้วกูเห็นหมดแล้วไม่ได้ไม่ได้
แล้วก็ไปกินหมูกระทะบ้านกิ่ง เออ ไปกินกัน ก็จะรั่วๆหน่อย คลิปก็มีแค่ห้าวิมั้ง เออ เพราะว่า ตอนนั้นลืมถ่าย พลาด แล้วก็จบสำหรับวันที่สาม ก็จะมีประมาณนี้ วันพรุ่งนี้ก็เป็นอย่างไรก็เป็นการกลับบ้านของเรา ก็ ติดตามไปต่อ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ นอนแล้ว
มาแล้วอาหารตอนเช้าของวันสุดท้ายนะจ๊ะ นี่แม่ครัวแม่ครัว <laughs> และนี่ก็คือหมูปิ้ง มีน้ำจิ้มด้วยเด้อ นี่น้ำจิ้มหมูปิ้ง ไก่กระเทียม นี่น้ำพริกผัดบวบขาหมู นี่ครบ
หลังจากที่เรานั้นได้กินข้าวเช้าที่บ้านแพรรี่แล้วเนี่ย เราก็ได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยกันทุกคน สำหรับการเดินทางในครั้งนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดลงนะครับ ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆสำหรับพวกเราที่ได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อน ได้ ไปสนุกที่งานบวชของพี่ของกิ่ง แล้วก็ได้ไปเที่ยววัดบ้านไร่ ทราบถึงข้อมูลและประวัติของที่นั่น แล้วก็ทราบถึงวัฒนธรรมต่างๆในแต่ละที่เพิ่มมากขึ้น ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าทุกคนดูแล้วก็จะเพลินสนุกชอบกัน และที่สำคัญก็จะไปแล้วแหละ อย่าลืม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ฝากหน่อยนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ